สวัสดีครับ ก็มาถึงตอนที่ 6 นะครับ หรือ EP ที่ 6 ซึ่งตอนที่ 6 นี้นะครับ ผมเนี่ย จะใช้เวลาอยู่กับงานของการฉาบ ปูนเป็นส่วนใหญ่เลยครับ เป็นเวลา 1 อาทิตย์นะ ประมาณ 1 อาทิตย์ที่ผมได้ทำงานฉาบ ซึ่งต้องบอกว่ามันเป็นงานที่ไม่ได้ง่ายนะครับสำหรับมือใหม่ อย่างเรานะครับ อย่างผมเนี่ยไม่ง่ายเลยนะครับ ซึ่งทำให้ผมเนี่ยเจอปัญหาอะไรหลายๆอย่างนะครับ สิ่งที่ทำไป ซึ่งก็รู้ว่ามันไม่ถูกต้องนะ ผมก็ทำไปนะครับ ก็อยากจะมาแชร์ให้กับทุกคนเนี่ย ได้ทราบกันนะครับว่า ปัญหาที่ผมเจอเนี่ยคืออะไรบ้าง แล้วก็ ควรจะทำอย่างไร หรือว่าจะแก้ไขยังไงให้มันถูกต้อง นะครับ ก็ในส่วนของ EP นี้ก็น่าจะเป็น EP สุดท้ายของงานตัวนี้แล้วนะครับ แล้ว EP หน้าก็จะเป็นการสรุปในเรื่องของค่าใช้จ่ายต่างๆอีกทีหนึ่งนะครับ ส่วน EP นี้เนี่ยผมจะพามาดู นะครับว่า งานที่ทำเกี่ยวกับการฉาบเนี่ยมันเป็นอย่างไรนะครับ แล้วก็เจอปัญหาอะไรบ้างนะ เดี๋ยวเรา ไปดูด้วยกันเลยนะครับผม ก็เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยครับ ในวันที่ 17 ของงานนี้นะครับ ผมก็เริ่มในส่วนของงานฉาบนะ ซึ่งผมก็จะใช้ในส่วนของ ทรายเก่าที่มันเหลืออยู่นะครับ ดังนั้นผมก็เลยมาทำการร่อนตัวทรายนะครับ โดยใช้เป็นตะแกรงเก่าๆ แต่พอร่อนไปแล้วผมรู้สึกว่ามัน เสียเวลามากๆ แล้วก็มันช้านะ ผมก็เลยทำเป็นเหมือนตัวช่วยร่อนขึ้นมานะครับ ก็เลยเอาตัวโต๊ะที่เคยทำไว้นะ เป็นโต๊ะดัดเหล็กเนี่ยมา แล้วก็มาตีตะปูยึดเป็นไม้สองฝั่ง แล้วก็ทำการ ยิงสกรูยึดตัวตะแกรงนะครับ ทั้ง 4 จุด แล้วก็ตอกตะปูไป ทั้ง 4 จุดเลย จากนั้นก็เอาตัวตะแกรงของเราเนี่ยมาแขวนนะครับ แขวนที่บริเวณตะปูนะครับ ทั้ง 4 จุด นะครับ แล้วก็ เมื่อแขวนแล้วเนี่ย ผมจะใช้ตะแกรงตัวนี้ช่วยในการร่อนทรายนะครับ ก็ถือว่าสามารถช่วยผมได้มากเลยนะครับ มากกว่าที่จะทำแบบเมื่อตอนแรกนะครับ เพราะว่านี้เราก็แค่ตักทรายมาแล้วเราก็แค่ เขย่าในส่วนของตัวตะแกรง จะทำให้ตัวทรายเนี่ยมันก็ ตกลงมานะ ทรายละเอียดเนี่ยก็จะตกลงมา ส่วนทรายหยาบเนี่ยผมก็จะดันออกไปด้านหน้าเลยนะครับ ตามวิดีโอนี้เลยครับ ซึ่งเราสามารถเอาไปประยุกต์ใช้ทำเป็นแบบออโต้ก็ได้นะ ไปทำ คู่กับตัวอะไรนะ ลูกหมู 4 นิ้วนะครับ หรือตัวเครื่องเจียร์ 4 นิ้วก็ได้ แต่ผม ไม่มีเวลาทำนะ ผมก็เลยทำแค่นี้ก็พอนะ ซึ่งจาก วิธีการนี้จะทำให้ผมได้ทั้งทรายละเอียดแล้วก็ทรายหยาบมานะครับ ดังนั้นผมเอาทรายละเอียดเนี่ย ไปใช้ ในการฉาบ ปูน ที่ผนังของเรานะครับ ผมก็เลยเอาทรายละเอียดมาครับ ผสมกับตัว ปูนของเราในอัตราส่วน 1:3 นะครับ ประมาณ 1:3 แล้วผมก็เริ่มงานฉาบเลยครับ ซึ่งผมบอกเลยว่าผมไม่เคยฉาบมาก่อนจริงๆนะครับ เป็นงานแรกเลย แล้วผมก็ เพราะไม่ได้ศึกษาหรือว่า ไปหาข้อมูลอะไรต่างๆมาก่อนนะครับ ผมก็คิดว่างานฉาบเนี่ยมันเป็นงานที่แบบ ก็คือทำให้มันเรียบอะ คือเอาแบบ เอาปูนไปป้ายเสร็จแล้วก็คือทำยังไงก็ได้ให้มันเรียบ ซึ่งในความเป็นจริงผมบอกเลยว่างานฉาบเนี่ย มันไม่ใช่ง่ายอย่างที่เราคิดครับ มันยากมากนะ แล้วมันก็ คือมันต้องมาตั้งแต่งานก่อเลย ถ้าเราจะฉาบดีคืองานก่อเราก็ต้องดีด้วยนะครับ ถ้าเกิดเราก่อไม่ตรงหรือก่อเบี้ยวเนี่ย มันจะทำให้เราเปลืองเนื้อปูนอะไรต่างๆไปเยอะมากนะครับ ซึ่งจะเห็นว่าในวิดีโอเนี่ยผมก็ ทำแบบ บ้านๆเลยก็คือแบบ เอาปูนมาผสมปูนเสร็จนะครับ ก็มาป้ายไปป้ายขึ้นไปเลยนะครับ ให้เต็มหน้าก่อน ผมคือเน้นคือให้ปูนเนี่ย มันป้ายให้เต็มแผงของตัวผนังของเราก่อนเลยครับ จากนั้นเนี่ยคือในความคิดของผมเนี่ยผมอยากทำเป็นแบบปูนเปลือยอะไรเงี้ย ผมก็เลยเอาปูนเนี่ย มาครับ มาผสมกับน้ำเฉยๆเลย แล้วก็ป้ายลงไปนะครับ เป็นรอบที่2เนี่ยที่ตัวบริเวณของ ตัวที่เราป้ายปูนกับทรายเมื่อกี้ไปนะครับ แต่เนี้ยจะเป็นปูนเพียวๆเลยผสมน้ำเฉยๆนะครับ จากนั้นผมก็ไปป้ายให้มันทั่วๆนะครับ แล้วผมคือในความคิดของผมเนี่ยผมคิดว่าไอ้ปูนล้อมเนี่ยมันต้องเกิด จากตัวปูนอย่างเดียว แล้วทำการขัดหมุนๆให้มันขึ้นนะครับ ดังนั้นผมก็เลย ผสมตามนี้เลยครับ ซึ่งผมบอกเลยว่าวิธีผมเนี่ย ไม่ใช่วิธีที่ถูกต้องนะครับ เป็นวิธีที่ ผมคิดเองนะครับ ไม่ใช่คิดเองหรอกแบบคิดว่ามันน่าจะทำแบบนี้นะครับ ผมก็เลยแบบ จับป้ายๆไปนะ เป็นเนื้อปูนเฉยๆเลย ซึ่งอันนี้จะทำให้เรา เปลืองเนื้อปูนด้วยส่วนหนึ่งนะ ผมว่าเปลืองเนื้อปูนด้วยนะครับ เพราะเราใช้ปูนเพียวๆเลยครับ แต่ผมจะป้ายแบบบางๆนะ ไม่ได้ป้ายแบบหนามากนะครับ จะเน้นให้มันบางๆ ก็เห็นว่าผมก็จะไล่ป้ายไปนะครับ จะเห็นว่าเต็มละ พอเต็มเนี่ยผมก็เริ่มเอาน้ำครับมาพรม พอน้ำมาพรมเสร็จปุ๊บเนี่ย ปูนมันก็จะเริ่มเหลวๆหน่อยนึงใช่ไหมครับ ผมก็เลยจะเอาเกียงนะครับ เกียงที่เป็นเกียงเหล็กครับ ปั่นปั่นไปเรื่อยๆนะครับ ปั่นให้มันแบบ ให้มันขึ้นลายนิดๆนะครับ มันจะออกขึ้นลายนิดๆนะครับ ซึ่งตอนกลางคืนผมก็เข้ามาปั่นอีกนะครับ ปั่นให้มันเรียบ แต่ผิวเนี่ยมันจะไม่เรียบนะ มันจะขรุขระมากเลยนะครับ มันจะไม่เรียบนะครับ ผมฉาบไม่เรียบเลย ต้องบอกว่าผมเนี่ยฉาบไม่เรียบเลยครับ เพราะว่าผมฉาบไม่เป็นเอาตรงๆนะครับ สรุปมันก็จะได้ออกมาประมาณนี้ครับ เนี่ยครับ ถ้าทำแบบผมเนี่ยมันจะได้ออกมารูปลักษณะแบบนี้นะครับเนี่ยครับ จากนั้นผมก็ไปเอาแบบ ต้นไม้อะไรมาแขวนนะครับ ให้มันแบบ ดูปิดบังความไม่สวยงาม ความขรุขระนิดนึงนะครับ แต่ผมบอกเลยว่าผมก็ชอบนะ แบบนี้ผมรู้สึก เพราะว่าผมเป็นคนไม่ชอบแบบความเรียบๆนะครับ แบบทาสีเรียบๆหรืออะไรอย่างเงี้ย ผมไม่ชอบ ผมชอบแบบ ให้เป็นแนวแบบ ธรรมชาติ ธรรมชาติแบบขรุขระขรุขระนะครับ แต่ในความเป็นจริงถ้าทำเรียบได้มันก็จะดีกว่านะครับ ผมมองว่า ถัดมานะครับในวันที่ 18 เนี่ยผมต้องบอกว่าวันเนี้ย ช่วงนี้เป็นช่วงที่แฟนผมเนี่ยเขาจะทำการปลูกต้นไม้อะไรต่างๆนะครับ ผมก็เลยต้อง ไปช่วยเขาด้วยนะครับ ขนต้นไม้ไปซื้อต้นไม้อะไรอย่างงี้นะครับ วันที่ 18 เนี่ยก็ผมก็เอาเวลาช่วงเช้าๆนะ ก่อนที่เขาจะไปซื้อต้นไม้เนี่ย มาทำการ ฉาบปูนครับบริเวณด้านในนะครับ ซึ่งบริเวณนี้เนี่ยเป็นบริเวณที่ผมคิดไว้ว่าจะทำเป็นโต๊ะวางเครื่องมือ โต๊ะจัดเรียงเครื่องมือนะครับ หรือเป็นเคาน์เตอร์สำหรับวางเครื่องมือนะครับ ผมก็เลยทำการป้ายปูนเข้าไปแบบ ป้ายไปก่อนนะครับ ป้ายแบบให้มันเต็มหน้าเฉยๆนะครับ ไม่ได้ทำให้เรียบหรืออะไรนะครับ คือป้ายเพื่อปิดริ้วรอยของตัวอิฐบล็อกเฉยๆครับ ซึ่งในส่วนของวันที่ 18 เนี่ยก็จะได้งานแค่แผงตรงเนี้ยแค่นั้นเองนะครับ เพราะว่าผมต้องไปช่วยแฟน ขนต้นไม้นะครับ ปลูกต้นไม้อะไรอย่างนี้ พอวันที่ 19 มาก็เหมือนกันนะครับ ผมก็ใช้เวลาช่วงเช้าๆนะครับ มาทำการ ป้ายปูนอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ฝั่งข้างๆฝั่งแรกเมื่อกี้นะครับ ของวันที่ 18 เมื่อกี้ครับ แต่วันนี้ผมป้ายได้ประมาณแค่ครึ่งเดียวนะครับ เพราะว่าต้องไปช่วยแฟนปลูกต้นไม้นะครับ ก็เห็นว่าผมก็ป้ายๆไปก่อนนะ ให้มันเต็มนะครับ ก็ไม่ได้เรียบอะไร ส่วนวันที่ 20 เนี่ย ผมก็มีเวลานะ วันนี้ผมก็มาทำการป้ายฝั่งนี้ให้เต็ม แล้วก็ในวันนี้ผมก็ทำการทำตัวเคาน์เตอร์ หรือว่าทำตัวโต๊ะสำหรับใช้ทำงานนะครับ ซึ่งตรงเนี้ยผมวางไว้ว่าจะเอาเครื่องมือต่างๆมาจัดเรียงมาแขวนไว้นะครับ ซึ่งที่ผมทำตัวเคาน์เตอร์ตรงนี้ก็ใช้เวลาถึง 2 วันนะ ข้ามมาถึงวันที่ 21 ช่วงเช้าอีกวันหนึ่งนะครับ หลังจากทำเคาน์เตอร์ตัวนี้เสร็จเนี่ย ซึ่งผมมีคลิปทำไว้แล้วนะครับ ซึ่งผมทำคลิปไว้นะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นคลิปไว้ให้นะครับ ส่วนคลิปของการทำเคาน์เตอร์ ผมก็มาต่อด้วยการปิดช่องต่างๆที่มัน ยังไม่ได้ปิดนะครับ ในส่วนของช่องด้านบนนะครับ ผมก็เลยมาทำการปิดไล่ปิดให้หมดเลยนะครับ เพื่อไม่ให้มีเป็นช่องว่างอะไรอย่างนี้นะครับ นี่ครับ ผมก็สามารถไล่ปิดโดยใช้อิฐมอนนะครับ ไล่ปิดไป ทั้งหมดเลยครับ จากนั้นนะครับผมก็เริ่มแบบเหนื่อยกับการที่ต้องไปร่อนทรายนะผมก็เลยสั่งทรายมาอีกคิวหนึ่งเป็นทรายละเอียดโดยเฉพาะเลยครับก็ราคาอยู่ประมาณ600 บาท เมื่อสั่งทรายมาเนี่ยผมก็ผสมปูนนะครับทีเนี้ยไอ้ส่วนบริเวณด้านหน้าที่ผมเคยบอกไว้นะครับว่าผมจะไม่ฉาบใช่ไหมครับ นั่นแหละครับมันเป็นสิ่งที่ผมบอกเลยว่าเราอะวางแผนไว้ถ้าเราวางแผนไม่ดีเนี่ยมันจะทำให้เราเสียเวลาเสียอะไรหลายๆอย่างนะอย่างของผมเนี่ยตอนแรกก็กะว่าจะไม่ฉาบแต่พอมองไปมองมาแล้วอะ จากที่เราฉาบปูนด้านข้างไปแล้วเนี่ยพอมามองฝั่งนี้มันรู้สึกมันไม่เข้ากันนะครับผมก็เลยแบบตัดใจเลยครับว่าผมจะฉาบด้านนี้นะครับก็เลยทำให้ผมเนี่ยต้องมาฉาบซึ่งจะเห็นว่าตอนแรกๆอ่ะ EP แรกๆผมเนี่ย โอ้โหต้องจัดเรียงไอ้ช่องเนี่ยให้ตรงอะไรต่างๆนะทำให้ผมเสียเวลามากเลยนะครับ ถ้าผมรู้ว่าผมจะฉาบไอ้ไม่จะฉาบตั้งแต่แรกเนี่ยผมก็คงไม่ต้องแบบพิถีพิถันในส่วนของการก่อตัวอิฐบล็อกให้มากใช่ไหมครับอาจจะก่อเป็นสลับไปก็จะเร็วกว่าง่ายกว่าด้วยนะครับ อันนี้เป็น ประสบการณ์ที่ผมได้เรียนรู้ด้วยนะครับก็ใครที่จะทำก็ ควรจะตัดสินใจดีๆนะครับก่อนที่เราจะเริ่มทำนะมันก็จะทำให้เราเนี่ย ทำงานได้เร็วขึ้นหรืออะไรขึ้นครับจะเห็นว่าจากวิดีโอตัวนี้นะผมเนี่ยถอดเสื้อแล้วก็ผมเนี่ยหายไปนะเพราะว่าแฟนผมเนี่ยเขามานะครับแล้วก็ซื้ออุปกรณ์มาตัดผมให้ผมเลยนะครับ ผมก็เลยต้องไปตัดผมแล้วก็มาทำงานต่อ ซึ่งวันนี้ผมบอกเลยว่าผมทำงานถึงประมาณ สี่ทุ่มครึ่งเลยนะครับเพราะว่าไอ้แผงเนี่ย ผมกะว่าทำให้มันเรียบนะครับเพราะว่า ตรงเนี้ยผมก็เลยไปหาข้อมูลมานะครับว่าจะทำยังไงให้มันเรียบนะผมก็ พอจะรู้วิธีบ้าง นะครับพอจะเริ่มรู้วิธีนะครับก็เลยมาทำก็จะเห็นว่าผิวมันก็เริ่มจะแบบ ออกเรียบมานิดนึงนะครับ ซึ่งหลักการมันเลยเนี่ยคือ มันต้องใช้ตัวเนี่ยผมใช้ไม้เนี่ยเขาเรียกผมไม่รู้เรียกไม้อะไรแต่ผมเรียกว่าไม้สามเหลี่ยมนะครับเอาไม้สามเหลี่ยมเนี่ยมาไล่ก่อนนะครับให้มันแบบ เป็นระนาบเดียวกันก่อนจากนั้นเนี่ยเราจะเห็นว่ามันจะมีบางส่วนที่มันแบบ ต่ำเกินไปเนี่ยเราก็ต้องป้ายปูนครับป้ายปูนเนี่ยเข้าไปให้มันเต็มจากนั้นเราก็ปั่นนะครับใช้ตัวเกียงของเราเนี่ยปั่นให้มันเต็มหน้านะครับ ซึ่งตรงนี้มันจะใช้เวลาครับ ผมก็เลยจึงบอกว่างานฉาบเนี่ยต้องใช้ฝีมือแล้วก็ความใจเย็นอยู่พอสมควรเลยครับ ซึ่งผมเนี่ยเสียเวลากับงานตรงนี้ประมาณ ผมว่าเป็นวันนะไม่ใช่แค่วันเดียวนะอันเนี้ยผมทำตั้งแต่บ่ายจนถึง สี่ทุ่มครึ่งอะครับ จึงได้งานตัวนี้ออกมาซึ่งผมบอกเลยว่าเป็นงานที่เรียบสำหรับผมเลยนะสำหรับผมเนี่ยผมบอกเลยว่าเรียบนะครับ แต่สำหรับช่างมืออาชีพอะไรเงี้ยผมอาจจะไม่ได้ ถือว่าดีมากนะครับแต่สำหรับผมเนี่ยผมบอกเลยว่า ถือว่าโอเคเลยครับ ก็สำหรับใครที่จะทำงานฉาบผมก็แนะนำให้ไปดู ตามแหล่งข้อมูลใน YouTube อะไรเงี้ยเขาก็มีนะช่างที่เก่งๆในเรื่องการฉาบเนี่ยเขาก็แนะนำได้ไว้ได้ดีมากเลยครับผมก็เลย ไปนั่งดูอะไรเขาเนี่ยนะครับผมก็เอามาประยุกต์ใช้ในแบบของผมเองนะครับ ก็พยายามที่จะทำให้มันเรียบนะ ก็โอเคนะครับในส่วนของ ตัวนี้นะครับก็ประมาณนี้นะครับในส่วนของด้านหน้าผมก็ จะพยายามฉาบให้มันเรียบแล้วก็เดี๋ยวมีความผิดพลาดอีกอย่างหนึ่งในส่วนของบริเวณด้านหน้านะที่ผม ทำผิดพลาดไปนะครับเดี๋ยวลองติดตามดูนะครับว่าผิดพลาดยังไงนะครับ เนี่ยครับ จากนั้นนะครับเนี่ยเราต้องใช้ตัวนี้ด้วยครับเขาเรียกเป็น เหมือน ฟองน้ำนะครับปัดๆหน่อยนะครับมันจะทำให้แบบ มันดูเรียบขึ้นมาอีกเยอะเลยครับ นี่ครับ จะเห็นว่ามันเรียบ เรียบเลยนะครับสำหรับผมเนี่ยถือว่าเรียบเลย นะครับ มันอาจจะดูไม่เรียบร้อยเลยนะแต่ว่าสำหรับผมเนี่ยถือว่าโอเคเลยครับ ต่อมาเช้าวันที่22ของงานนี้ผมก็เลย ด้านล่างมาต่อด้านล่างด้านหน้าต่อนะเพราะเมื่อคืนเนี่ยผมทำได้แค่ ครึ่งบนครึ่งเดียวนะครับ ผมก็เลยมาต่อด้านล่างต่อ ซึ่งต่อให้มันเต็มไปนะครับ โดยวิธีการผมก็ใช้วิธีการเดิมนะครับก็คือตรงนี้ผมก็กะว่าจะให้มันเรียบมาหน่อยนะครับก็ป้ายให้เต็มไปก่อนนะครับป้ายให้ปูนเนี่ยเต็มหน้าไปก่อน จากนั้นเราก็ใช้ตัวไม้สามเหลี่ยมเนี่ยครับ ทำการเซตระนาบให้กับเขานะครับแล้วเราก็ ป้ายปูนให้เต็มแล้วก็ปั่นเหมือนเดิมนะครับก็จะได้ แผงที่เรียบขึ้นมานะครับในวันที่23นะครับผมก็มาต่อบริเวณด้านในครับบริเวณที่ตัวโต๊ะทำงานของเราหรือตัวไม้ของเราเนี่ยมันไม่ได้ปิดบังไว้นะครับ ผมก็เลยมาทำการ ป้ายปูนนะครับฉาบปูนให้มันปิดบังบริเวณที่มันโชว์อยู่นะครับ พยายามทำให้เรียบนะครับซึ่งฝั่ง ด้านนี้ผมจะทำเรียบอยู่นะครับแต่อีกฝั่งหนึ่งเนี่ยผมไม่ได้ทำเรียบนะเพราะผมคิดว่าผมจะทำ แนวเดียวกับด้านข้างที่อยู่ด้านนอกนะครับที่ทำครั้งแรกครับ ผมก็เลยไม่ได้แบบเก็บเรียบเท่าไหร่ จากนั้นนะครับผมก็จะมีในส่วนของสีเก่านะครับซึ่งอันเนี้ยเป็นสิ่งที่ผมคิดผิดเลยเรื่องนึงเลยว่าผมเนี่ยคิดผิดเพราะอย่างที่ผมได้บอกไปตั้งแต่แรกแล้วว่าผมเนี่ย ไม่ชอบแบบเรียบๆใช่ไหมครับผมชอบแบบแนวแบบ แบบ ยังไงแบบธรรมชาติแบบ แนวอินดี้นิดนึงอะผมก็เลยแบบเนี่ยเป็นสิ่งที่ผมคิดผิดคือผมไปเอาสีเก่าที่มันเหลืออยู่นะครับจากงานเก่าๆก่อนๆนะครับ เป็นงานที่จ้างเขาทำเนี่ยมันก็เหลือสีนะครับผมก็เลยเนี่ยเอาสีนะครับมาทาบริเวณด้านหน้าเลยครับ เป็นสีขาวนะครับ ว่าผมคิดผิดยังไงนะครับ เดี๋ยวผมลองดูคลิปถัดไปเดี๋ยวผมจะอธิบายไปเรื่อยๆนะครับ ผมก็มาทาแบบจนเต็มเลยครับ จนด้านหน้าเนี่ยเป็นสีขาวทั้งหมดเลย นะครับ แต่พอได้ทาไปแล้วเนี่ยมันทำให้ผมแบบ รู้สึกเหมือนเดิมครับว่ามันสีเนี่ยมันไม่ใช่ครับ สีเนี่ยมันไม่เข้าอ่ะผมต้องการแบบเป็นปูนไปเปื่อยนะครับ เป็นแบบสีปูนน่ะแค่เป็นสีปูนผมก็โอเคแล้วนะครับเนี่ยอย่างบริเวณด้านในเนี่ยอิฐบล็อกเนี่ยผมก็ทาเลยผมไม่ได้ฉาบนะครับ ผมก็ทาทับอิฐบล็อกอะไรไปเลยนะครับ บริเวณฝั่งด้านในด้านนั้นนะครับ ส่วนฝั่งนี้นะครับ ผมก็เลยมาทำการป้ายปูนเหมือนบริเวณ ด้านนอกที่เป็นทำครั้งแรกครับ พยายามที่จะทำให้เหมือนกับข้างนอกนะครับ ก็คือเอาปูนเนี่ย ผสมน้ำแล้วก็มาป้ายเหมือนเดิมนะครับ ก็ทำการป้ายจนเต็มนะครับ เมื่อเต็มแล้วเนี่ยผมก็พยายามที่จะ ขัดมันเหมือนเดิมนะครับ แต่ทีเนี้ยผมดันไป ได้วิธีใหม่นะครับ โดยการที่ผมเอาตัวฟองน้ำครับ ไปลูบไล่ลงมาเลยนะครับ มันก็จะได้ลายอีกแบบหนึ่งนะครับ ซึ่ง ก็เป็นลายที่ผมดูแล้วมันก็ถือว่าดีกว่าสีนะครับ มันเลยทำให้ผมเนี่ย ผิดพลาดไปนะครับ ผมก็เลยเนี่ย ทำสิ่งที่ผมบอกเลยเป็นสิ่งที่ผิดนะครับ ก็คือผมไปเอาปูนผสมน้ำเหมือนเดิมครับเหลวๆ แล้วก็มาทาทับไปบนสีเลยนะครับ ซึ่งอันนี้ผมรู้เลยนะครับว่าเป็นสิ่งที่ผิด แต่ผมก็ยังทำนะครับ ผมก็ทำแบบเดียวกับฝั่งนู้นเลยครับ เพราะว่าถ้าเราป้ายปูนไปบนอิฐบล็อกอย่างเนี่ยมันอาจจะติดนะ แต่ว่าถ้าเราป้ายไปที่สีที่มันทาไปแล้วมันอาจจะแบบหลุดได้นะครับ ส่วนในวันที่ 24 ของงานนะครับ ผมก็เลยแบบมาทำบริเวณด้านหน้าเหมือนกันเลยครับ จากที่ผมเปลี่ยนด้านในไปใช่ไหมครับ ที่ทาสีอ่ะ ผมก็เลยมาเปลี่ยนด้านหน้าด้วยนะครับ โดยใช้แปรงนะครับ แล้วก็ เอาตัว ปูนเนี่ยผสมกับน้ำนะครับ เป็นปูนแบบ เหลวๆเลยนะครับ จากนั้นก็ทาลงไปบนสีที่เราเพิ่งทาไปจนเต็มครับ ซึ่งผมบอกเลยว่าวิธีนี้ผิดมากๆ อย่าทำตามนะครับ เพราะว่าทางที่ดีเนี่ยความจริงอ่ะถ้าผมไม่ทาสีเนี่ยผมทา บนปูนที่ผมฉาบไว้ตั้งแต่แรกอ่ะผมว่ามันจะติดแน่นกว่านี้นะครับ แต่เนี่ยผมคิดว่ามันน่าจะ มีผลเรื่องของการยึดเกาะด้วยนะครับ แต่เดี๋ยวผมจะพยายามจะมารีวิวให้ดูว่าผ่านไปสัก1เดือนเนี่ยมันยังติดอยู่หรือเปล่าลอกล่อนเป็นไงบ้างนะครับ หรืออีกวิธีหนึ่งนะเราไปซื้อในส่วนของเป็นปูนสไตล์ปูนล้อบๆครับมาทา ที่สีขาวเนี่ยผมว่าน่าจะดีกว่า แต่สิ่งที่ทำให้ผมตัดสินใจใช้อย่างนี้เพราะว่าผมไปถามราคามาครับมันแพงอยู่ นะครับถ้าเทียบกับเอาปูนผสมน้ำเลยเนี่ยปูนลูกหนึ่ง100 บาทนะครับผมใช้ไม่ถึงครึ่งลูกเลยครับ ที่เอามาทาเนี่ยใช้เป็นนิดเดียวเองนะครับ อันนั้นก็ทำให้ผมเนี่ย save ในเรื่องของเงินที่ต้องไปซื้อสี สไตล์แบบ loft ๆมาด้วยนะครับ ก็เลย คิดว่าซะ ทำแบบนี้ไปก่อนแล้วกันแล้วอนาคตมันลอกล่อนเนี่ยเดี๋ยวเรา มีตังค์แล้วเราค่อยไปซื้อสี loft ๆมาทาอีกทีก็ได้นะครับ หลังจากที่ผมทำตัวนั้น ตัวทาปูนเสร็จใช่ไหมผมก็เริ่มมาเก็บกวาดแล้วก็ทาสีดำตามขอบประตูขอบหน้าต่างนะครับ บริเวณ ตัวคานจันทันอะไรต่างๆนะเพื่อเป็นการเก็บสีความเรียบร้อยนะครับ จากนั้นก็เลยเอาประตูนะครับมาติดตั้งนะครับ ตอนแรกผมถอดประตูออกไปนะครับ ก็เอาประตูมาติดตั้ง แล้วผมก็ได้มาทำการดีไซน์นะว่าผมจะออกแบบในส่วนของรูปแบบโลโก้นะ ผมอยากจะเขียนเป็นโลโก้ บริเวณ ด้านหน้านะครับ ขึ้นมาสักตัวหนึ่งครับ ผมก็ใช้โลโก้ที่ผม ใช้อยู่นะครับ ก็เลยเอามาเขียน นะครับ แล้วก็มาเขียนเองเลยครับ บ้านๆเลยนะครับ ก็คือ เขียนเป็นโลโก้ BHAN THONG KWao นะครับ ก็คือตามชื่อของผมนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็จะได้ เป็นโลโก้นี้ออกมานะครับ จากนั้นสุดท้ายนะครับ ผมก็อยากจะแบบจะประทับมือของผมเนี่ยลงไปนะครับ ผมก็เลยเอาสีมาทาที่มือทั้งสองข้าง แล้วก็ประทับลงไป นะครับ ก็โอเคเดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดในคลิปต่อเลยนะครับ
ก็โอเคนะครับ หลังจากที่ผมหมกมุ่นแล้วก็ ทำงานเกี่ยวกับงานฉาบมาตลอดทั้งอาทิตย์นะครับ ก็มีทั้งปัญหาต่างๆที่ผมได้อธิบายไปในคลิป แล้วสิ่งที่ผมทำมันก็ ผิดเนี่ยแน่ๆเลยหลายอย่างนะครับ ตามที่ได้บอกไปนะครับ ก็ สุดท้ายก็ได้ออกมาประมาณนี้นะครับ อันนี้ผมก็เริ่มเก็บกวาดอะไรต่างๆ ไปแล้วนะครับ แต่ก็ยังไม่เรียบร้อย เดี๋ยววันนี้จะพามาชมก่อนนะครับ ว่าผมทำอะไรไปบ้างนะครับ ซึ่ง ก็ทำไปหลายอย่างอยู่นะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปลองไปดูกันนะครับ ก็สำหรับ EP นี้ผมคิดว่าน่าจะเป็น EP สุดท้ายนะครับสำหรับ การทำห้องทำงานแล้วห้องเก็บของของผมนะครับ เพราะว่า สิ่งต่างๆที่จะทำเพิ่มเนี่ยเดี๋ยวผมจะทำ แยกไปอีกทีหนึ่งนะครับสำหรับแยกกับ EP นี้ไปนะครับ ก็มาดูข้างในนะข้างในเนี่ยผมก็ ทำเป็นเคาน์เตอร์ไว้ละที่จะทำการจัดเรียงเครื่องมือต่างๆไว้นะครับ ก็ประมาณนี้เดี๋ยวผม มาจัดเรียงอุปกรณ์ต่างๆอีกทีนึงนะอันนี้ผมก็วางไว้เลอะเทอะหมดเลยนะครับ ส่วน กำแพงนะครับที่ผมทำผนังเนี่ยผมก็อย่างที่บอกนะผมไม่ชอบแบบเรียบๆนะครับแล้วก็ตอนแรกก็ทาสีตรงนี้ไปนะครับผมก็เลย ทำใหม่นะครับแล้วก็ได้ออกมาประมาณนี้นะครับ ก็ถ้าใครไม่ชอบก็อย่าทำตามผมเลยนะครับทำแบบที่มันดีๆนะครับอย่างไอ้ฝั่งเนี้ยผมก็นะครับ ใช้เป็นแบบ ใช้แปรงนะครับป้ายลงไปมันก็จะได้ออกมาลายนี้ซึ่งในความจริงอันเนี้ยผมฉาบแบบเรียบไว้เลยนะครับผมทำแบบให้เรียบ แต่พอผมทาสีตรงนี้ไปปุ๊บเนี่ยผมก็เลยเปลี่ยนใจเลยครับว่าผมไม่ชอบแบบทาสีนะครับผมก็เลยเอาปูนมาป้ายป้ายเฉยๆเลยครับเนี่ยป้ายเป็นแบบนี้ไปเลย แต่ก็จะเหลืออีกฝั่งหนึ่งนะครับฝั่งหนึ่งเนี่ยฝั่งนี้นะครับผมก็ฉาบไว้ เท่าที่ได้นะมันก็ไม่ได้เรียบมากอะไรนะครับแต่ก็พอแบบ มันก็ สำหรับผมถือว่าเรียบเลยนะครับถือว่าเรียบใช้ได้เลยนะ แต่ถ้าสำหรับมืออาชีพนี่ผมว่ามันก็ไม่ใช่แบบที่ถูกต้องนะครับมันก็ยังไม่เรียบเท่าไหร่เนาะก็ประมาณนี้นะครับในส่วนของ EP นี้ ผมก็ว่าน่าจะจบประมาณนี้นะครับ ก็อย่างที่ได้บอกไปหลายๆอย่างนะครับในคลิปแล้วก็ที่เคยบอกไป ตาม EP ถัดมานะเพราะว่าผมทำเองก็ไม่ได้แบบ ไปศึกษาอะไรแบบดีพอบางครั้งทำไปมันก็แก้ปัญหาไปเรื่อยๆนะครับเจอปัญหานี้ ทำปุ๊บตรงนี้ไม่ชอบตรงนี้ไม่ดีผมก็เปลี่ยนไปตามสิ่งที่ผมคิดเลยนะครับ สำหรับ EP หน้านะครับผมจะมาสรุปค่าใช้จ่ายทั้งหมดนะครับให้ฟังอีกทีว่าตั้งแต่ต้นนะครับตั้งแต่ EP 1 ใช้งบเท่าไหร่ EP 2 งบเท่าไหร่ EP 3 จนถึงสุดท้ายเนี่ยมันงบเท่าไหร่นะครับผมจะมาสรุปให้ละเอียดเลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่า EP หน้าจะเป็นอย่างไรนะครับ เรื่องของงบประมาณนะครับแต่ผมสรุปให้คร่าวๆว่าตอนเนี้ยผมใช้งบประมาณไปทั้งหมดเนี่ยไม่เกิน 25,000 บาทนะครับไม่เกินนะครับ แต่เดี๋ยวมาดูอีกทีว่าจริงๆแล้วมันเท่าไหร่นะผมขอไปสรุปยอดอีกทีนึงส่วน EP นี้ผมน่าจะจบไว้ประมาณเท่านี้นะครับ ยังไงก็ถ้าชอบนะครับ ช่วยกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะเป็นกำลังใจให้ด้วยส่วนถ้าเกิดใคร ไม่ชอบหรือว่ามีข้อแนะนำเนี่ยสามารถแนะนำผมมาได้เลยนะครับผมจะรับไปทำการปรับปรุงแล้วก็แก้ไขอีกทีนึงนะครับผม สำหรับ EP นี้ผมก็ขอสวัสดีทุกคนนะครับผม สวัสดีครับ